สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุคน มื้อนี้ก็สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้าน พิกัดอยู่บ้านแบงตำบลหนองหลวงอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายครับคุณ กับคุณแม่ครับพี่น้องได้เดินทางมาหนองคายครับ อ่ามาเปิดราคาควายให้แม่ครับพี่น้อง อ่าเพิ่นสิเปิด จักโตจักโคมเดี๋ยวเขาไปสอบถามแม่กันได้เลยครับสวัสดีครับแนะนำซื้อแนะนำบ้านนะครับแม่
สวัสดีจ้า แม่ลาอยู่บ้านแบง หมู่
บ้านแบงเนาะ
จ้าหมู่ยี่สิบ ตำบลหนองหลวงอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคาย
ตำบลหนองหลวงอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายนะแม่เนาะ
จ้า
แม่เสี่ยวมาเปิดจากตัวครับแม่
สามตัวจ้า
สามตัวนะครับเนาะ
จ้า
มาเริ่มแม่นี่แม่นี่เพิ่นมีซื้อบ่แม่
ซื้อแม่ถุงทองจ้า
ถุงทองเนาะ
จ้า
แม่ถุงทอง แม่ถุงทองนี่เราก่อเพิ่นมาจากทางใดแม่
เป็นลูกเจ้าฮ่องเต้จ้า
ลูกเจ้าฮ่องเตเนาะ
จ้า
มีใบมีเอกสารบ่แม่
นี่จ้า
มีเอาไหมพี่น้องเขาเบิ่งได้แม่ อ่านะครับมาเบิ่งเอกสารเพิ่นครับพี่น้อง ครับมีเอกสาร
แต่ว่าผสมจริงเด้อจ้า
ผสมจริงเนาะแม่ผสมจริงกับเจ้าฮ่องเตครับพี่น้องทายาทสายเพชรอุดรครับพี่น้อง
จ้า จ้าจะตีนจะตีน
โอ้งามคือกันกับพอเลยครับแม่เนี่ยแม่ เมื่ออ่าลำโตใหญ่หนาดี มาเบิงวัน
จะตีนจะตีน
ผสมเพิ่นครับพี่น้องวันเกิดเพิ่น ก็ กำหนดคลอดเพิ่นกับวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับพี่น้อง ได้แล้วอยู่สองปีนะแม่เนาะ
จ้า
สองปีครับพี่น้องโอ้งามครับแม่นี่สวยครับ ลำโตดีหนาใหญ่ดีครับพี่น้องลำโต เนื้อหนังดี อ่าความสูงเพิ่นหลายปานใดครับแม่นี่
สามห้าสามหกจ้า
ได้สามสิบห้าสามสิบหกเนาะ
จ้า
ประกันขาบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอกเป็นบ่แม่
บ่จ้า
ครับ เห็นแล้วก็มาเบิ่งน้ำแม่
แม่ล่า
ครับ แม่ล่าเนาะ
จ้า
บอกเบอร์โทรพี่น้องเขาในแม่
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกหกสองสาม
หกหกสองสาม
สองศูนย์สี่
สองศูนย์สี่เอ่อเปิดราคาหลายปานใดครับแม่
หันไว้สามสิบสองจ้า
สามสิบสองนี่สามแสน
สองหมื่นจ้ะ
สามแสนสองหมื่นเนาะ
จ้า
แม่ครับ ครับก็มาเบิ่งเอาน้ำแม่ครับเบิ่งอัตลักษณ์อ่าเบิ่งโครงสร้างแม่เพิ่นก่อนครับพี่น้อง เบิ่งครับเอ้ยครับพี่น้อง มีขวัญครับนี่ ขวัญมีขวัญหาบเงินหาบทอง
ขวัญงาม
ขวัญงามขวัญดีครับ
จ้ะ
แม่ สาวงามๆลูกเจ้าฮ่องเต้ครับพี่น้องมีขวัญ อีกครับพี่น้องขวัญงามสวย
หูกะหูเด้อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอา
หูเนาะแม่เนาะ ครับเบิ่ง เล็บครับพี่น้องเล็บสวย เล็บม่นกอดดีเล็บงามครับพี่น้องครับเบิ่งท้ายมาเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับเบิ่ง
หางก็งาม
หางสวยครับพี่น้อง หางงาม
อย่าถิ่มอย่าถิ่มพูด
ครับ เงาหางใหญ่ครับพี่น้องเงาหางใหญ่หางสวยพุ่มหางงามครับนี่ครับโอ้ยหางครับพี่น้อง หางสวยหางงามเลยครับ ครับ อ่านมซีเต้าครับพี่น้อง ครับนมซีเต้างามเลยครับ อ่า นมซีเต้าสวยๆเลยครับ โอ้แม่นี่ครับพี่น้องเห็นแล้วก็มาเบิงมาชมเอาน้ำแม่ครับ เบิง เงาหางบักย้ายครับพี่น้อง ครับเบิง ครับพี่น้อง ครับ นี่สองจิมครับแม่นี่ เห็นแล้วก็จังมาเบิงน้ำ
จ้า
ครับแม่ล่าครับท้ายบักนาวตัดครับพี่น้องแม่นี่ เห็นแล้วก็มาเบิง
เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายบ่แม่
หญ้าเก่งจ้า
อันนี้มาเบิงตัวจริงเนาะ เบิงตัวจริงครับพี่น้อง ครับเบิง ลำตัวใหญ่หนาดีแม่นี่ อ่าสวยครับเป็นเต่าเป็นเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับพี่น้อง
มาเบิ่งเอามา
แข้งขาดี
คุยกันเอาจ้า
มาเบิงมาชมอยู่หน้าคอกนะแม่เนาะครับน้ำแม่ล่าเบิงด้านหน้าครับพี่น้อง
จ้า จ้า
ด้านหน้า ด้านหน้าครับมี อ่า ตาแต้มครับพี่น้องตาแต้มแจ่มจ้ำข้ออ่องถึงน่องขาวเบิงโอ้ผูกโบสามโบเนาะแม่เนาะ
จ้า
อ่ามีสามโบครับพี่น้อง
กกบักข้าวก็ใหญ่
เอิกกับบักเผาก็ใหญ่ดีครับพี่น้อง
เลี้ยงง่าย
ย้อนอ้วนต้นเลยครับพี่น้องโอ้ใหญ่ดีครับแข้งขาดีใส่ถุงเท้า เล็บแข้งเล็บขาดีเล็บสวยครับแม่นี่ เออเบื้องหน้าเพิ่นครับพี่น้อง
หน้าก็สวย
หน้าสวย
อืม
หน้าสวยครับพี่น้องหัวหมอทองเขาเปิดดี
จ้า
อ่ามีขวัญสองทางครับพี่น้อง ตาแต้มแก้มจ้ำ
ขวน ขวนหลายพร้อม
โอ้ อัตลักษณ์ได้ครับพี่น้องแม่นี่ อัตลักษณ์ดี อัตลักษณ์เป็นเตาไป เดินประกวดได้ครับพี่น้องเข้าสนามได้ครับสำหรับแม่พันธุ์ ลูกเจ้าฮ่องเต้นี่สวยครับพี่น้อง เบิ่งนี่ขวัญ ขวัญหลายครับพี่น้องขวัญ โอ้ยลำตัวครับพี่น้องสีดอกเหล้าเห็นแล้วก็มาเบิ่งน้ำแม่เปิดเท่าใดก็แม่
เปิด สามสิบสองจ้า
สามแสนสองหมื่นเนาะ
สอง จ้า
ครับต่อรองได้แม่นบ่แม่
จ้า
ต่อรองได้ครับพี่น้อง มึงครับ
คุยกันได้จ้า
คุยกันได้ก็มาเบิ่งมาชมเน้นชมตัวจริงน้ำเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
เน้นชมตัวจริงครับพี่น้อง เบ้ยตาแต้มข้อใหญ่ข้อหนาครับ อ่า
อย่าอย่าอย่า
โทรเข้ามาหาแม่เด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าสนใจ แม่นางงามๆสวยๆลำโตสีดอกเหล้า สูงเท่าใดก็แม่
สูง สามห้าสามหกบวก
สามสิบห้าสามสิบหกบวกเนาะ
จ้ะ
ครับเบิ่งอ่างดีอ่างยาวอ่างลึกครับพี่น้อง ครับ ท้ายรอบตัวอีก พี่น้องเฮาได้เบิ่ง สำหรับแม่พันธุ์ อดีตเป็นแม่พันธุ์งามๆสวยๆครับ อืม
อ๋อยางบ่บาน
เอายาง
ของแม่
จากบาทครับ
แม่พายาง
ครับยางอ้อมเบิ่งให้พี่น้องเฮาทายางทาเดิน ครับสวยครับพี่น้องสวย อ่าลำโต ดีครับท้ายบักนาวตัด ครับ ครับ เอายาง มาพี่แม่เห็นแล้วก็ จับจ้องมองหาเด้อพี่น้องเห็นแล้วก็มาเบิ่งเน้นชมน้ำตัวจริงน้ำแม่ล่าอยู่บ้าน บ้านแบงบ่แม่
อยู่บ้านแบงจ้า
บ้านแบง ครับ
บ้านแบงหมู่ยี่สิบ
ครับ ตำบลหนองหลวง
อำเภอเฝ้าไร่
อำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายเนาะ
จ้า
ครับ ครับเบอร์โทรเบอร์ใดแม่
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกหกสองสาม
หกหกสองสาม
สองศูนย์สี่
สองศูนย์สี่ครับ
จ้า
เห็นแล้วก็มาเบิ่งมาชมบ่นะแม่เอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอก งามๆครับครับเอาตัวต่อไปเลยแม่ ครับมาชมตัวที่สองครับพี่น้อง ตัวที่สองนี่เพิ่นมีซื้อบ่แม่
นี่จ้า
อ่าเพิ่น
น้องกำไลน้องกำไลจ้า
ซื้อว่า น้องกำไลเนาะ น้องกำไลนี่เราก่อเพิ่นมาจากทางไหนแม่
เป็นลูก ภูเขาไฟจ้าลูกสาวภูเขาไฟ
ลูกสาวภูเขาไฟเนาะ
จ้า
ครับมีเอกสารบ่แม่
นี่จ้า
นี่ครับเอามายกไว้พี่น้องของเบิ่งนะครับ ครับ ลูก เจ้าภูเขาไฟครับพี่น้องเบ้ยตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง ยักษ์ใหญ่ครับพี่น้องงามครับแม่นี่ คือกันกับพอเลยครับพี่น้อง อ่า เพิ่นได้จักปีแล้วแม่
ได้สองปีกว่าจ้ะ
สิได้สองปีเนาะ
พร้อมผสมจ้ะ
พร้อมผสม ใกล้จะผสมเนาะพร้อมผสมเนาะ
จ้ะ
ครับเบิ่ง
มักพ่อใดก็เอาไปผสมเอาจ้ะ
มักพอได้สวยๆดังๆเอาไปใส่เลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ อ่าความสูงเพิ่นเท่าไหร่แม่
สามหาสามหกบวกจ้ะ
สามสิบห้าสามสิบหกบวก เอ่อขาบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอกนะแม่เนาะ
จ้า
เบิ่งครับเบิ่งอ่าด้านหน้าเพิ่นครับพี่น้อง เอ้ยครับพี่น้องเบิ่ง
หน้าตาดี
ตาคมตาดี ตาแต้มดีครับพี่น้อง ตาแต้ม
แจ่มจ้ำ
ตาแต้มแก้มจ้ำข้องถุงน่องขาวครับพี่น้อง อึกบักเผาก็ใหญ่ดีครับพี่น้อง
จ้ะเลี้ยงง่ายกินยาเก่ง
เอ่อเล็บ ครับ ถุงเท้าขาว มีกำไลหน้าหลังเนาะแม่เนาะ
จ้า
กำไลหน้าหลังครับพี่น้องแม่นี่ สวยครับอัตลักษณ์
กินยากระเก่ง
ครบครับพี่น้องมีหอดขวัญหาบเงินหาบทอง ครับพี่น้อง ครับ
หูกะหู
ครับ โอ้ ลำตัวหนาครับ หนาหนัง หนาครับพี่น้องหนาใหญ่ ลำตัวงามครับแม่นี่ รอบโตให้พี่น้องเขา ได้เบิ่งครับ ท้ายก็ใหญ่ดีครับพี่น้อง เอาหางใหญ่หางสวยครับ อ่านมซีเต้าครับพี่น้อง นมซีเต้า โครงสร้างดีสำหรับแม่นี่ ลูกเจ้าภูเขาไฟครับพี่น้อง ครับ เห็นแล้วก็มาเบิ่งน้ำแม่นะครับพี่น้อง
จ้ะ
มาเบิ่งมาชมตัวจริงเอ่อ เปิดร้านปานไหนแม่เปิดราคา
ว่าอัน สิบสาม
สิบสาม
จ้า
แสนสามหมื่นบาทบ่แม่
จ้า จ้า
ต่อรองได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ต่อรองได้ครับพี่น้อง
มาตัวเอา
ครับมาต่อเอาเพิ่นเป็นสาว
จ้า
เอ่องามๆเลยครับเอาพร้อมผสมเอาไปใส่พ่อพันธุ์ดังๆดีๆเนาะแม่เนาะ
พร้อมผสม จ้า จ้า
ครับโอ้งามแม่นี่ครับพี่น้องลำตัวหนาใหญ่ดีครับพี่น้องเนื้อหนังดีโครงสร้างดีครับสำหรับแม่ เจ้าภูเขาไฟครับพี่น้องแข้งขาดี เล็บสวย เล็บบ่มีหมองเตียงเนาะแม่เนาะ
จ้า
บ่มีตำหนิหยังเลยครับพี่น้อง
บ่มีตำหนิ
ครับบ่มีตำหนิครับ
ประกันตำหนิ
ประกันตำหนิครับพี่น้องมีกำไลหนาหลัง
จ้า
ครับพี่น้องสวยสำหรับแม่เจ้าภูเขาไฟ สนใจก็จังติดต่อแม่เขามาบเบิงมาชมอยู่หน้าคอก
น้องกำไรซื้อเพิ่นน่ะ
หน้าฟาร์ม น้องกำไลเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ ครับสูงไปหนาแม่นบ่แม่
จ้า
สูงไปหนาอีกครับพี่น้องเบิงเป็นแม่สาว
ไปลูกออกมานี่ก็สูงละ
อยู่ครับพี่น้อง ครับ ถ่ายใหญ่เงาหางใหญ่ครับพี่น้องเบิ่งหางเบ้ยหางใหญ่ครับพี่น้อง ครับ
หางไงหางเงางาม
หางใหญ่หางยาว หางใหญ่หางยาวดีครับพี่น้องเบิ่งท้ายรอบตัวให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งชัดๆเพื่อตัดสินใจ อยากได้ไปเลี้ยงครับพี่น้อง
มาคุยมา
โทรเข้ามาหาแม่เนาะ
จ้า
โทรเข้ามาครับพี่น้องโทรเข้ามาสอบถามเบิ่งครับถ้าผู้ใดสนใจเอ่อต่อราคาเลยเนาะแม่เนาะ
มา เบิ่งเลยมาต่อกันจ้า
เบ้าดี
คุยได้
เบ้าดีใจง่ายมันบ่แม่
จ้า
เบ้าถือกันต่อลงบักหลายมันบ่แม่
จ้า
<laughs> ถือเว้าถือกันถือข้อกันนี่ต่อลงไห้เล่นบ่
จ้า
แม่
ถอยถอย
บ่สั้นกับว่า เบิ่งอยู่หน้าคอกหน้าฟาร์มกินน้ำเย็นก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้า
กินน้ำเย็น
ซื้อบ่ซื้อก็บ่ได้ว่า
ใจเย็นจังคุยกันแม่นบ่แม่ ครับ กินน้ำเย็นคุยกัน
เนี่ยเนี่ย
ก่อนครับพี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องผู้ใดสนใจแม่สาวงามๆแม่
น้องกำไรจ้ะ
นาง แม่นางพร้อมผสมครับพี่น้องแม่นางสวยๆครับ เบิ่งนมให้พี่น้องเขาเบิ่งอีกครับ นมสีเต้างามๆเลยครับพี่น้อง ครับนี่ครับนมสวยๆ ครับสีชมพู งามๆเลย ครับ หูบ่แม่
จ้า
หูเนาะ
โอ้ค่ะ
ครับ
กินยากะเก่ง
ครับกินง่ายเก่งเลี้ยงง่ายบ่แม่
จ้า
ครับ เห็นแล้วก็มาเบิ่งน้ำแม่เด้อครับพี่น้องครับตัวต่อไปเลยแม่
เอาไว้เดี๋ยว
ครับมาชมตัวที่สามครับพี่น้อง ตัวที่สามเพิ่นมีซื้อบ่แม่
นี่จ้าแม่ดอกคูณจ้า
แม่ดอกคูณสายพันธุ์ใดครับแม่
สายเพชรอุดรจ้า
สายเพชรอุดรเป็นเจ้าเนื้อเนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่นี่เอ่อความสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับ
สามเจ็ดสามแปดจ้า
สามสิบเจ็ดสามสิบแปดครับพี่น้องเอ่อสถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่แม่
นี่แหละจ้าได้สี่เดือนกว่าแล้ว
ได้สี่เดือนกว่าแล้วเนาะ
จ้า
ครับมีใบมีเอกสารเนาะแม่เนาะ
นี่จ้า
เอาไม้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ ครับมีใบมีเอกสารครับพี่น้อง ครับ เจ้าฉลามชนครับพี่น้องฉลามชนพ่อสตังสายเงินอุทัยแม่ลูกดาวซีพีครับพี่น้องครับมาเบิ่งด้านหลังเพิ่นครับพี่น้อง ด้านหลังเพิ่นกับผสมตั้งแต่วันที่หกเมษายนหกห้าได้สี่เดือนห้าเดือนแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับพี่น้องแม่นี่ งามครับอัตลักษณ์ดี โครงสร้างดีครับพี่น้องเล็บแข้งเล็บขาดีบ่มีตำหนิเนาะแม่เนาะ
จ้าบ่มี
ครับเบิ่งด้านหน้าครับพี่น้อง
ประกันตำนิดจ้า
ประกันตำหนิเนาะแม่เนาะ
จ้า
เบิ่งอัตลักษณ์ด้านหน้าเพิ่นครับพี่น้องโอ้หัวสวยครับแม่นี่ตาแต้มแก้มจ้ำดี
อืม
เขาเป็นเขาขั้นซ้อนใหญ่ดีครับพี่น้องยกขึ้นจักน้อยครับ ครับเบิ่งเออบักพร้าวครับพี่น้องเออบักพร้าวใหญ่
อืม
ข้ออ่องถุงน่องขาวครับ
จ้า
เล็บสวยครับมีกำไลอีกครับแม่นี่กำไลหน้าหลังครับ สวยครับแม่นี่อัตลักษณ์ดีกำไลหน้าหลังเลยครับพี่น้องเล็บน้อยกอดดีครับพี่น้อง
กำไรสวยๆ
สวยอ่างลึกอ่างใหญ่ดีเนื้อหนังหนาใหญ่ดีครับพี่น้องโอ้หนังหนาใหญ่ดีครับพี่น้องอ่างยาวครับแม่นี่อ่าเพิ่นได้ ท้องที่ใดแล้วแม่นี่
ห้องที่สองจ้ะ
ท้องที่สองเนาะ เปิดราคาหลายปานใดครับแม่
ว่า สิบสี่จ้ะ
สิบสี่เนาะหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทแม่นบ่แม่
ก็ล่องได้จ้ะ
ต่อรองได้เนาะหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทแม่นบ่แม่
จ้า
ครับมาเบิ่ง เอาเนื้อครับพี่น้องไทยกับบักย้ายครับพี่น้อง ไทยบักนาวตัด ครับเงาหางใหญ่ หางสวยหางลามครับเบิ่งนมครับพี่น้อง ครับ เบิ่งนมครับพี่น้อง นมสีเต้างามๆเลยครับพี่น้อง ครับนมสีเต้าสวยๆเลยพี่น้องแข้งขา ใหญ่ดี โครงสร้างดีสำหรับแม่นี่เป็นเตาไปเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอกครับพี่น้อง
จ้าเฮ็ดแม่พันธุ์ดีสุด
ครับแม่พันธุ์ดีเนาะแม่เนาะ
จ้า
เลี้ยงง่ายบ่แม่
จ้า
อ่าท้องที่ใดก่อนแม่
ที่สองค่าอยู่นี่จ้ะ
ท้องที่สองค่าอยู่นี่เนาะ ครับลูกเพิ่นก็ขายไปแล้วมีขวัญ อ่าหาเพื่อนหาท้องครับนี่ครับพี่น้อง ขวัญครับนี่เกี่ยวมาพี่ครับพี่น้อง มีขวัญหาเพื่อนหาท้องหลังหนาหลังใหญ่ ครับ หลังงามครับพี่น้องแม่นี่ เนื้อหนังดีโครงสร้างดีครับสำหรับแม่ พันธุ์สายเพชรอุดรครับพี่น้อง เปิดอยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ
ก็ลองเอาจ้า
กลับมา ต่อรองได้เน้น ชมตัวจริงกลับมา อ่า
อืม
ข้อหนาข้อใหญ่ดีครับแม่นี่ เอ้ยหลัง ใหญ่คักเนาะแม่เนาะ
จ้าเอเลียด
เปเอเลดครับเลี้ยงจังไดคือเลี้ยงอ้วนใหญ่ดีแท้แม่
กินยาเก่งเลี้ยงง่าย
กินหญ้าเก่งบ่
จ้า
อืมครับ เลี้ยงใหญ่เลี้ยงหนาดีเนาะแม่เนาะอืมเอ้ยหลังเอา
จ้า
พี่น้องเห็นแล้วก็มาเบิ่งมาเอาน้ำแม่เด้อมาเอาน้ำแม่ล่าครับพี่น้อง
จ้ามาเบิ่ง หน้าคอกเลยจ้ามาคุยกัน
มาเบิ่งหน้าคอกเนาะก็โทรเขามาหาแม่อีกครับพี่น้องเบอร์โทรเบอร์ใดแม่
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกหกสองสาม
หกหกสองสาม
สองศูนย์สี่
สองศูนย์สี่ครับแม่ล่า
จ้า
กับมาเน้นชมตัวจริงครับพี่น้อง
จ้า
ถ้าเห็นในวิดีโอบ่ชัดบ่เจนกับมาเบิ่งมาชมตัวจริงเอาน้ำแม่อยู่ในคอกครับพี่น้องใจดีครับพี่น้องมานั่งคุยกันกินน้ำเย็นก่อนจังอ่าคอยต่อคอยร่องกันเบิ่งครับถ้าอยากจะต่อร่องก็โทรเข้ามาครับพี่น้องโทรเข้ามาหาแม่บุญล่าถ้าสนใจควายทองกับ เจ้าฉลามชนครับพี่น้องฉลามชนครับพี่น้อง ท้องได้สี่ห้าเดือนแล้วครับพี่น้องครับ ครับรับประกันท้องบ่แม่
รับประกันจ้า
รับประกันท้องครับพี่น้องครับ รับประกันท้องท้องได้ สี่ห้าเดือนแล้วครับแม่เพิ่นรับประกันท้องให้ครับพี่น้องเห็นแล้วก็มาเบิ่งมาชมเอาครับ เบิ่งโอ้ยทงเท่า ครับพี่น้องขาวจานพานครับพี่น้อง ครับเบิ่ง
เออหัวข้าวกันใหญ่
คือบักเผาก็ใหญ่ โอ้หูครับแม่นี่หูกำลังหูเลยครับพี่น้องเบิ่งอ่องข้อครับ อ่าสองอ่องครับพี่น้องอ่องข้อชัดเจนดีคือบักเผากับบักใหญ่เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับเบิ่งเขาเบิ่งด้านหน้าอีก ครับเบิ่งเขาครับพี่น้อง เขาก็หัวหนุกหัวโน้นดีเขาเปิดดีครับแม่นี่ย่างจะบาดได้แม่ย่างไปพุ่นเลย ย่างโค้งย่างเดินให้พี่น้องเฮาตัดสินใจเพื่ออยากได้เอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอก โอ้งามครับแม่ อ่างใหญ่ๆอ่างลึกๆครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอาทิตย์เกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับ สุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ